ทุกคนหมาน่ารักมากเลยเราอยู่ที่ปทุมธานีรังสิตน่ารักมากลูกเราอยู่ที่แม่เตือนก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะทุกคนนี่ฮะอร่อยมากทำเลทองมากๆน่ารักมากทุกคนแต่ที่เราจะนำเสนอคืออะไรรู้ป่ะทำเลทองตรงนี้ก็คือเห็นไหมจิบแฟแลบายแลควายทำไมเราชอบพูดอ๋อเนี่ยเราจะมักไปสับสนแลคอนนอนบายที่นครศรีธรรมราชโรงแรมที่เราเคยไปพักแล้วก็บอกต่อว่าโรงแรมที่ไหนดีจังหวัดไหนมีโรงแรมอ้ายตายแล้วนกกระจาบทองเพียบเนี่ยฮะในแม่ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เดือนเนี่ยเป็นเป็นเป็นแบบทำเลทองสวยงามมากเดี๋ยวเราจะพาไปดูคลิปที่ อี พี ที่แล้วก็มีอ๋อเขาเรียกว่าอะไรนกกระจาบทองทุกคนยังไม่เคยพบเคยเห็นใช่ไหมรู้ยินอย่างนี้กินนกกระจาบเจ้าหญิงนกกระจาบนี่เห็นไหมบางทีมาทำรังนี่คือบึงควายแล้วก็ที่ดินตรงนี้ทำเลทองให้เห็นความเป็นธรรมชาติก๋วยเตี๋ยวเรือต้นพุทราออกดอกดกมากแล้วก็เราก็เอารถตรงนั้นจอดเอาไว้อยู่แล้วก็มีควายแท้ๆค่ะไม่ใช่ควายปลอมนะฮะหมาน่ารักมากและนี่คือบัวหลวงถิ่นบัวหลวงจังหวัดปทุม อยู่อำเภอรังสิตค่ะบงกชสิบห้าทุกคนนี่ค่ะดอกสโหน่เต็มเลยทุกคนจ๋ามันเตือนอีกแล้วว่าความจำจะเต็มฉันเพิ่งลบไปเมื่อกี้มึงจะเต็มอะไรกันนักกันหนาต้องขออภัยที่ใช้ภาษาพ่อขุนเพราะอะไรรู้ป่ะรีบพูดเดี๋ยวมันจะตัดอีกอะฮะทุกคนจ๋าโอ้ยดูดิดอกบัวหลวงเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดค่ะของจังหวัดปทุมธานีถิ่นบัวหลวงแล้วก็ถ้าเป็นต้นไม้เขาใช้คำว่าอ๋อเขาใช้ต้นอะไรต้นปาริชาติหรือต้นอะไรนะเขาเรียก เอ่อต้นอะไรนะ อะไรสักอย่างหนึ่งเห็นไหมเมื่อกี้เพิ่งเพิ่งนึกขึ้นได้ค่ะทุกคนนี่ค่ะดูบรรยากาศดีมากๆเราก็จะกินแซ่บๆอาหารอร่อยจริงทุกคนก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยมากไก่ทงไก่ทอดส้มตำรสจัดจ้านโดยที่ไม่ต้องบอกเลยรู้ใจมากแต่บางคนใครมากินนี่มีที่ชาร์จแบตด้วยนะ บางคนใครที่มากินแล้วเนี่ยรับเผ็ดไม่ได้บอกนะว่าจะใส่พริกกี่เม็ดนะฮะประเภทกระพงกะเพราเนี่ยค่ะทุกคนบรรยากาศ นะฮะ เห็นไหมฮะกระพงกะเพรารสจัดชอบมากเพราะเราเป็นคนใต้มีเชื้อเจ้าเออเป็นเชื้อชาวใต้เออพูดผิดนี่ค่ะ รังของนกกระจาบทองเดี๋ยวจะพามาดูนี่เราแบบเมื่อกี้คนนั่งกันเป็นหย่อมๆเลยค่ะทุกคนจ๋าจะมาเป็นช่วงที่แบบแห่กันมาก็มีนะฮะฉะนั้นใครที่มาที่นี่อาจจะจองล่วงหน้าหรือไปก็เดิน walk in เข้ามาได้เลยนี่คือรังนกกระจาบทองคำ นี่ตัวจริงเสียงจริงเห็นไหม หน้าอกสีทอง อันนี้หมาน้ำค่ะ อันนี้ water dog ค่ะเล่นนงเล่นน้ำนะฮะเปียกปอนนะฮะสุขสน นี่คือบรรยากาศของ อ๋อก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เตือนทุกคนจ๋านี่บรรยากาศจะว่าอะไรไหมถ้าเกิดเราจะเดินเดินไปแล้วจะเห็นเจ้าของเขาแบบว่าทำส่งทำสวน gardening แบบน่ารักมากกันเองมากๆเลยนี่ค่ะเจอเจ้าของเจ้าของทำสวนทำอะไรเองเลยค่ะน่ารักมากกันเองมากพี่จ๋าแล้วอันนี้ <laughs> ทำไมยั่วยวนกันเหลือเกินเนี่ย
ปีนี้มันไม่ดกนะ แต่ปีปีก่อนนั้นมันเยอะกว่านี้อีกค่ะ น่าจะโดนเพี้ยลงอะค่ะ
เออเนี่ยค่ะแล้วนี่ถ้าเกิดมีใครเก็บไปทำงานเช็ควงจรปิดต้องติดกล้องวงจรปิดแล้วนะนี่ฮะนี่นี่นี่ก็แบบบรรยากาศแบบว่าอาหารรสมากขอบอกนี่อาหารรสมากพี่จะบอกอะไรให้รู้ใจมากว่าเราชอบรสเผ็ด รสชอบมากส้มตรงส้มตำไม่ได้บอกว่าให้เผ็ดงี้ชอบเพราะเป็นคนใต้
อ่า
แต่บางคนก็อาจจะแบบว่าเผ็ดไปไม่ได้บอกอะไรที่บอกว่าเพราะว่าไปตำทะแหลกพริกแต่เราอะชอบแบบว่ากะเพราก็มาเลยค่ะแต่ถ้าเกิด
เผ็ดอยู่ค่ะ
อ่าแล้วถ้าเกิดใครมาไม่ชอบจัดก็บอกได้นะพี่น้อง
ใช
โอ้ยตายธรรมกายอยู่ตรงนี้นี่
่ ใช่ค่ะ
นั่นไงวัดธรรมกายทุกคนฉะนั้นทำเลทองมากค่ะจิบแฟแลควายร้านข้าวเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เตือนสุดยอดอีกไม่นานสวนสัตว์จะเปิดอีกต่างหากก็มานี้เลยใช่ไหมฮะเออมานี้เลยสวนสัตว์คลองหกแห่งใหม่สวนสัตว์เลิศมากทุกคนจ๋านี่นี่นี่จะให้ดูจะให้ดูดอกสโหน ดอกสโหนบานเช้าเก็บไปทอดไข่ นะฮะจะมีแมลงภู่ผสมพันธุ์อันนี้ดอกกระถินนรงค์ นะฮะเลมอนกลาสตะไคร้นี่คือบรรยากาศธรรมชาติจริงๆแต่ว่าไม่ได้มาไกลจากฟิวเจอร์พาร์คนะใครมาจากฟิวเจอร์พาร์คได้ก็ขับรถมาจะมาทางตลาดไทยก็ได้มาจากพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติในหลวงรเก้าก็ได้มาจากนวนครก็ไม่ไกลขับมาทางคลองหนึ่งเลียบมาคลองหลวงมาถึงหมดเลยปักหมุดมาบงกชสิบห้าทุกคนหยุดทุกวันพุธฮะ ดูสิฉันชอบมากฉันปักหลักอยู่ที่ตั้งนานในฝนก็จะมาจะไล่ฉันแล้วทุกคนฝนนะฮะนี่ค่ะ ทางนกกระจาบตรงนู้นก็มีนะ นั่นน่ะเพิ่งเริ่มทำทุกคนไปเดี๋ยวเราเดินสะกดรอยไป อ่าฮะสะกดรอยไปทุกคนนี่เรานั่งตรงนี้ เอาแต่ถ่ายค่ะไม่ยอมจะกินนะฮะจะอร่อยมากกินไปมันเยอะฮะทุกคนสั่ง นี่ค่ะ สวยมากนี่กล้วยค่ะกล้วยเล็บมือนางก็มีนะฮะ แล้วก็นี่จะมาดูรังนกที่เพิ่งทำใช่ไหมนี่ ถ่ายจากมุมนี้ รังนกเพิ่งทำนี่นี่อุ้ยตายดูมันสารสิ รังนกกระจาบทอง ฝั่งนู้นนั่นนะฮะร้อยเรียงกันเยอะแยะเลยอย่าไปรบกวนมันมากค่ะ นี่ค่ะ น่ารักที่สุดมันรู้ถึงความปลอดภัยไงมันถึงมาเป็นมิตรไงบรรยากาศเป็นมิตรทุกคน สุดยอด เมืองปทุมธานีค่ะทุกคนนี่คือไม่ไกลจากธรรมกายแล้วก็ฟิวเจอร์ไม่ไกลจากธรรมศาสตร์รังสิตนะฮะ เดินทางง่ายสะดวกสบายมาเส้นทางรังสิตนครนายกก็ได้ นี่ตัวต่อนะฮะทุกคน ตัวต่อยักษ์ถ้าเกิดนึกถึงตัวต่อยักษ์ต้องไปสุพรรณบุรีที่วัดแคที่เขามีตัวต่อยักษ์สมัยก่อนเนี่ยเขามีต้นตำนานเล่าขุนแผนเสกเสกใบมะขามเป็นตัวต่อยักษ์แล้วก็ก็จะสร้างอนุสาวรีย์ต่อยักษ์ที่วัดแคจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นมีต้นมะขามยักษ์อายุพันปีที่เมื่อก่อนเขาเล่ากันในวรรณคดีเนาะขุนช้างขุนแผนว่าเสกใบมะขามไปเป็นตัวต่อยักษ์สู้กับศัตรูไงแล้วก็ที่นั่นก็จะมีต้นมะขามยักษ์จริงๆทุกคนดูสิเห็นไหมนี่ นี่ต้นบัวหลวงทุกคน น่ารักมากเดี๋ยวดูเมนูสักหน่อยไหมล่ะ เออไหนๆก็ลบเมมเอาไว้นี่คือช่องที่สองอีกช่องหนึ่งช่องที่หนึ่งพักผ่อนก่อนทุกคนจะให้ดูค่ะนี่ฮะก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เตือนจะมีเมนูเลิศๆกากหมูไก่เกี๊ยวทอดผักบุ้งไข่โรยลวกจิ้มเนี่ยฮะ เฟรนช์ฟรายก็มีนะ ขนมใส่ไส้ก็มีนะ อ่านี่ฮะ นักเก็ตปีกไก่ทอดน้ำปลานี่ฮะ ตรงปกมากๆนะฮะ ไม่กินเผ็ดรบกวนแจเห็นไหม ไม่ใช่แบบอยู่ๆเนี่ยเนี่ยเขารู้ใจเราก็เลยทำเผ็ดให้ไงชอบมาก เปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงสิบหก สิบแปด หกโมงเย็น นะฮะมีข้าวส่งข้าวสวยนี่ฮะ ดั้งเดิมนะฮะก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เตือนของแท้อยากให้ทุกคนมาเพราะบรรยากาศดีมากอาหารอร่อยอยู่แล้วนะฮะทุกคน นะฮะ นี่เมนูกาแฟกาแฟมีพร้อมตำเติมนะฮะยำก็มีลาบหมูลาบหมู อย่างเสาวรสโซดาองุ่นโซดาอเมริกาโน่ชาเขียวมีครบทุกอย่างเครื่องดื่มแบบเพียบพร้อมครบครันมากนี่เนี่ยฮะตรงนี้มุมมีเปมี hammock ตรงนี้ด้วย นะฮะวันดีคืนดีก็จะมีควายลงให้เราเห็นนะฮะเป็นช่วงๆนะฮะ เลิศมากทุกคนจ๋า นี่กิจนี้ระหว่างแบบบางคนแบบรอกินเล่นไงกรอบอ่ะไม่อมน้ำมันทุกคนอร่อยมาก อืม น้ำจิ้มลวกจิ้มก็อร่อย อืม สุดยอดน้ำจิ้มไก่ แซ่บเลิศเวอร์นะฮะ แซ่บเวอร์ อืม เอามาจิ้มนี้ฮะยังอร่อยเลย เราจิ้มข้ามกับนี่ค่ะ น้ำจิ้มของ ลวกจิ้มนี่ขนาดตั้งไว้นานแล้วนะมัวแต่พูแต่เมาไลฟ์สด ขนาด ยังไม่คืนตัวยังอร่อยเลย อืม อย่างข้าวเหนียวไงทุกคน ต้องรีบกินนะฮะร้อนๆบางทีมันคืนตัวอย่างมื้อกับไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะ ก็เอาข้าวเหนียวมาที่แบบว่าไม่ใช่ข้าวเหนียวเคี่ยวงูมันก็จะคืนตัวอย่าไปโกรธเขาเพราะว่า กินกินไม่หมดมันจะคืนตัวค่ะถ้าร้อนๆมันก็จะนิ่ม แต่ถ้าข้าวเหนียวเคี่ยวงูจะคืนตัวช้ามากเก็บได้เป็นวันๆอืมอร่อยมากกะเพราไข่ดาวอร่อยโคตร เนี่ยดูพริกสิทุกคน เนี่ย คุ้มค่ามากนะฮะมากินแล้วก็แถมพริกเข้าไปด้วยแต่บางคนไม่ชอบเผ็ด ก็บอกกันตรงๆนะจ๊ะเดี๋ยวจะเคืองกันว่าทำไม เธอให้พริกฉันเยอะ ใจดีเกินอะไรประมาณนี้ค่ะ อืมอร่อยมากอืม นี่คือจังหวัดปริมณฑลนะฮะทุกคนของกรุงเทพมหานครที่แบบว่า อยู่ติดกันเลย กับดอนเมืองมาเส้นดอนเมืองใครนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงมาก็ต่อรถสิบบาท นะฮะ มาลงตรงฟิวเจอร์ก็ได้แล้วก็หาทางมาเอาเองนะจ๊ะบงกชสิบห้าค่ะ อืมอร่อยมาก สุดยอดจะบ้าตายน้ำพริกน้ำปลาก็อร่อยไม่เค็มจนเกินไปค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยต้องเลิศเพราะบางคนใช้น้ำพริกน้ำปลาเค็มเกิน ก็โกรธอีก อืมก็แถมเกลือให้ยังโกรธอีกแต่นี่คือละมุนค่ะ มีความเป็นไม่เค็มจนเกินไปอร่อยมากขนาดพริกน้ำปลายังอร่อยอ่ะเธออืมนี่ค่ะ